ต่อมานะคะก็จะเป็น Ep เก้า Ep เก้า เนี่ยเราจะทำโจทย์ข้อที่ แปดจุดหก กัน โดยโจทย์มีอยู่ว่าให้ A B C X Y เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่าถ้า A น้อยกว่า B แล้ว A กำลังสามน้อยกว่า B กำลังสาม โอเค เรามาพิสูจน์กันเลย โดยเริ่มจากการพิสูจน์ ในข้อนี้อะค่ะ เราก็จะใช้หลักการแย้งสลับที่ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ โดยขั้นแรกเนี่ยให้ A B เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โอเค สมมติ ให้ A กำลังสามเนี่ยมากกว่า B กำลังสาม เราใช้หลักการแย้งสลับที่ดังนั้นมันก็จะตรงข้ามกับโจทย์ที่เขาให้มานะคะ โอเค ต่อไป นั่นคือ A กำลังสามลบ B กำลังสามเป็นสมาชิกของจำนวนนับ เนื่องจาก A กำลังสามลบ B กำลังสามเนี่ยก็เป็นผลต่างกำลังสามเนาะ ดังนั้นก็จะได้ว่า A ลบ B คูณกับ A กำลังสองบวก A B บวกด้วย B กำลังสอง ซึ่งก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับเช่นเดียวกัน โอเค และ A กำลังสองบวก A B บวก B กำลังสองเนี่ยก็เป็นจำนวนนับ แสดงว่า A กำลังสองบวก A B บวก B กำลังสองเนี่ยจะมากกว่าศูนย์นั่นเอง ต่อมานะคะเราก็จะได้ว่า A ลบ B เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับ ดังนั้นแสดงว่า A เนี่ยก็จะมากกว่า B นั่นเอง อ่า เราก็สามารถบอกได้เลยเนาะว่าดังนั้นถ้า A กำลังสามมากกว่า B กำลังสามแล้ว A มากกว่า B ในกรณีนี้เราทำวิธีการพิสูจน์แบบแย้งสลับที่ดังนั้น โดยการแย้งสลับที่อ่าจะสรุปได้ว่า ถ้า A น้อยกว่า B แล้ว A กำลังสามก็จะน้อยกว่า B กำลังสามเช่นเดียวกัน อ่า ข้อที่ แปดจุดหก ก็จบกันไปแล้วนะคะ